พี่อาร์มมอบโชคก่อนพี่
พูดได้หิวเลยทีเดียวนะไอศครีม
ตายแล้วครับเราจะทาพี่บูสีจาก
ยังอันนั้นของเก่าครับทีมงานเรายังไม่ได้ reset นะฮะเดี๋ยวจะหักเงินเดือนนะฮะ เดี๋ยวบอกให้บอสโอมของเรานะฮะส่งมาได้ที่จุมนสสะพานใหม่กรุงเทพ1221ส่งมาได้แบบไหนบ้างพี่เนี่ยด้านบนทั้งนั้นเลยนะ
แบบแบทเทิลป๊อปนะครับวอลลิตันใครก็ส่งได้นะฮะคอนเนตโตแมกนัมนะวอลฟุตทาเล่นะฮะ หรือว่าจะเป็นวอลเลก็โตแล้วนะฮะ
ไอศครี ม take home แต่ถ้าส่งกำแพงมาเราจะโยนทิ้งทันทีนะฮะ
เพราะว่าวอลแปลว่ากระแพงนะครับ
ใช่ครับส่งมาได้นะฮะเช่นเคยฮะทุกสัปดาห์หยิบมาก็ 10,000 ถ้าคนนั้นโดนคนเดียวไม่มีบวกไม่มีสิก็ 500,000 นะฮะแต่ในกรณี6 เดือนไม่มีใครทำแจ็คพอตแตกเราก็จับ 500,000
แต่เอางี้ดีกว่า ไม่มีถ้าคนเดียวไม่มีบวก500,000แต่ถ้าโดนบวกจะเหลือ 50,000
ถ้าโดนบวกจะเหลือ 50,000 แล้วจะหาร 10 นะฮะ
อันนี้เป็นกติกาพิเศษเนาะถ้าบวกนี่โดน
ในช่วงระยะนี้เราใช้กติกานี้
ถ้าสมมติส่วนทายพิธีกรหลักมานะครับ
เราก็จะโยนทิ้งถังขยะเช่นกันนะ
เพราะแต่พิธีกรหลักก็จะกระทืบซ้ำนะฮะ
ถ้ารู้ตัวและรู้บ้านมัน อ่ะมาผู้โชคดีเอาพร้อมแล้วเรามอบไอศครีมวอลให้ก่อน
ผ้านวมอีกผืนหนึ่ง
แม่เอาไปกินเลยโดยเฉพาะอันใหม่ล่าสุดวอลลิตัน
ผ้านวมมันหายไปไหนผืน มันจะมีสี
ครัชแม่
ครับ
ไอ้ผืนสีน้ำตาลไปไหนน้องวินเห็น
อร่อยมากเลย
อะไรอร่อยมาก
วอลเป็นต้น
มันมีสีน้ำตาลอีกอันไปไหนหายไป
ปากกาน้ำตาลเหรอ
ไม่ใช่ผ้านวม
อ่ะมาพร้อมแล้วเอาโยน
ต้องขอไปคนที่อยู่ใน
มันมีผืนหนึ่ง
เฮ้ยยังไม่หมดเลย
YouTube ด้วยครับได้ยิ
ของน้องวินเหรอไม่ว่าของแม่
นเสียงคุยคนคุยกันก็ขออภัยมาที่นี้นะฮะ
ฮะอ่ะพร้อมแล้วเอาโยน
มันมีสีมันมีผ้านวม
ได้เรียบร้อยเนี่ย
พวกมือ
ผู้โชคดีได้แก่นายวรงกรนามสกุลเนตรหินครับ
สงสัยไม่ได้ไปเอาแบบพี่สารอยู่ที่ร้านเขาปะ พี่สาร
จ้าคือคุณ
ผ้านวมสีน้ำตาลใส่มือกระป๋องหายไปเนี่ย
โอ K ป่าโทษเหรอครับ
ใส่ไปผืนผ้านวมอ่ะใส่ไม่ได้ไปเอา
OKPI ตินะฮะ
ไปซักแล้วลืม
วรงกรนามสกุล
จากจังหวัด
สีน้ำตาล
เนตรหินนะฮะ
มันมี3ผืนก็ผืนที่ขาดแล้วแล้วเย็บไงแล้วไปส่งซักอะของไอ้บิน
จากจังหวัดสงขลานะฮะ
ทายมาว่า
โอ้ต้องไปหาแล้วแหละหลายเดือนแล้วด้วย
ทายมาว่าน้องกรนั่นแหละจะโดน อะไร
บัตรก็
อ้าว
เนี่ย
ไม่มีด้วย
เพราะนั้นนะฮะก็รับไปก่อน
หายไปแล้วไม่เลยไม่จดเอาไว้
10,000 แล้วถ้า
ไม่มีนะ
ก่อน
เลยไม่มี
หรือแขกรับเชิญแล้วเนี่ยโดนคนเดียวเลย
ตามีผืน
500,000
อยากไอศกรีมวอ
ใส่ลืมอ่ะ
ขอเจ้าดีกับไอศกรีมวอ เสนอโดยไอศกรีมวอผู้มอบโชคกับผู้โชคดีทางบ้านและเป็นผู้สนับสนุนเรื่องสอดสลักระเบิด
เดี๋ยวดูกันสิ
เอาเนี่ย
นี่ก็ลังเปล่า มันจะอยู่รังนี้ เพราะว่ามันขาดเนี่ยแล้วรักเย็บ
โอ้
แล้วก็ส่ง
เปิดแล้วเอ้ย
อย่างน้อย อย่างน้อย อย่างน้อยผู้รายการเราก็ยังดีกว่าผู้ของรายการใครบางคนแล้วกัน
มาแล้วไอ้เป็ด
เอาเจอแล้วนึกว่าไม่มีนึกว่ารังเปล่า
เฮ้ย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 อย่าหันไปทางกูดิกูขอตัวก่อน
เออมา หาหนังมาแล้วไอ้เป็ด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 ไอ้เป็ดเป็ดเป็ด
เฮ้ย ไปอะทุกคนไปดูในแฮงเอาท์นะครับแล้วก็บอกว่าแป๊ะแป๊ะแป๊ะอะไรสัตว์
นี่ไงผืนเนี้ยพี่สา
เป็ดมาแล้ว
เนี่ย
เฮ้ยพี่พายมันพี่พาย
มันขาดไงแล้วรักเย็บแล้วไอ้วินมันเย็บขาด
เป็ดเป็ดเป็ด
เอาขึ้นไป
เดี๋ยวได้ไผ่เป็นเป็ดเป็ดเป็ด
เอาเอ็มเคที่หนึ่ง
เดี๋ยวต้องวินเอาเป่าหมอนผ้ามาใส่หมอนเดี๋ยวพี่
ไข่
เย็บหมอนไม่รู้
เข้าสู่รอบสุดท้ายของน้องกอสลักระเบิดนะฮะถ้าเกิดว่าเข้าตู้แล้วรอดนะฮะ
ไข่อยู่แล้วเรา เป็นไข่อยู่ ไข่
วอล Double Dutch and Strawberry Cheesecake ก็จะมอบให้1 บาท
ไข่เอาเป็ด
นี่วันนี้เราเปลี่ยนป้ายเฉลยใหม่แล้วด้วย ถ้ารอดจนจบเลยล่ะพี่วีนไปตรงนู้นเลย
ถ้ารอดจนจบอ้าว
ย้ายก้นย้ายสะโพกย้ายต้นตีนมาทางนี้นะฮะ
ฟิลิปครับผู้นำเรื่องเตารีดไอ้น้ำมากว่า 40 ปีนะฮะ สามารถกรองน้ำประปา โดยที่ไม่มีตะกอนอยู่ในเครื่อง ไม่มีตะกอนอยู่ในเครื่องเลยนะฮะ รีดลื่น รีดเรียบ รีดเร็วกว่า
ก็จะมอบให้น้องกรไปเลย แต่น้องกรต้องรอดก่อนนะ
ใช่ ต้องรอดอย่างเดียวเท่านั้นด้วย และแผ่นป้ายของเราทั้งหมดก็จะมีดังนี้
ไม่เอาเสื้อเข้ามา
เครื่องดื่ม
ไม่เอาเสื้อเข้า
เปล่า ไอศครีมวอลคอนเนตโต้นะฮะ อร่อยโดยมันสุดโคนนะฮะ ฮิลแคร์รองเท้าจากเดนมาร์กฮะ
เดี๋ยวผืนนี้ขึ้นไปนะ
ชั้นในชายเจเฟรสสบายนม
หมอนไม่นั่นมันไม่ซัก
สเปรย์ปรับอากาศแอร์เฟรชใหม่จากแว็กซี่
ก็ยังดีเลยเย็บแล้ว
ลูกอมรสกาแฟตราโกปิโก้1,800ดิจิตอลบายเวิลโฟน ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่สูตรดั้งเดิม ฮันนิตาฟิล์ม สีกัปตันลองไลฟ์ ครีมบำรุงรักษาผมเสียไอรี่ทรีทเมนต์ ขนมเวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลตตาเบงกอนะฮะ
เป็น
ชุดชั้นในโอโนโนศิลปะแห่งสรีระ
อธิบายก่อนนะครับเป็นกอคือคุณ4543ค่าหรือว่าคุณแคท
เครื่องครัวสแตนเลสสตีลตรานกนางนวล น้ำมันเบื้อนะยักษ์ น้ำยาล้างจานสไลด์แล้วก็แป้งเย็นตรางู
มาขอแนะนำเองช่วงท้าย มันฝรั่งกรอบโปเต้อร่อยอร่อยกรอบเกี๊ยวเกี๊ยวโปเต้โดยบริษัทอาหารยกคุณจำกัด
เอาผ้ายังไม่ไปเอาผ้านวมนะเดี๋ยวหลายวัน ไม่เอาใช่ไหม เออหลายวันเดี๋ยวเขาขึ้นไปเก็บผ้านวมหายาก
รองเท้าจากเดนมาร์กนิวแคร์ใส่นุ่มใส่สบายที่ของฟ้านิวแคร์จากประเทศเดนมาร์ก
วันนั้นว่าจะเอาแล้วก็ลืม เดี๋ยวลืมเลยสองผืนหาย มาเข้าไม่มีผัก
น้ำมันพืชตาเอี้ยง ใครก็ติดใจ
ดีนะยังอยู่นะ เนี่ยตั๊กก็หอมกันนะเดี๋ยวไปเอาไอ้นั่นมานะปอกหมอนข้างกับปอกหมอนมานะ ย่าจะใส่ให้มัน
กาแฟปรับอากาศแอร์เฟรชใหม่แบตตี้สะอาด
พ่อน้ำแข็งใส่ให้แล้วเหรอลูก
สะอาดสะอาด
ตกลงจะกินไหมเนี่ยน้ำแข็ง
สยามไทย
เนี่ย
ได้หมดได้มีแต่น้ำ
นี่หมู
นี้ลูกอมรสกาแฟตาโทปิโป้ โทรศัพท์เคลื่อนที่เวิลด์ฟอร์มแปดดิจิตอลเดเวล็อปเปอร์เอฟเอสคอร์ปอเรชั่นจำกัด เครื่องดื่มตราฉลามฉลามกบเป็นกำลังใจให้คนสู้ชีวิต
อ่า
สีกัปตันกัปตันผู้นำสกุลสี เบนเบนใหม่ เบนเบนวอฟเฟิลลื่นรสช็อกโกแลตใหม่และเฮเซลนัทและใหม่เบนเบนแบ็ค เครื่องครัวสแตนเลสสตีลตรานกนางนวลนึกถึงคุณภาพนึกถึงนกนางนวลโดยบริษัทแล้วก็ได้โตแล้วจำกัด
โอ้นกนางนวลมันบิน
ไทสแตนเลสสตีล
นางนวลมันบินหนีไปแล้ว
ฉันในใจเจเพรสเจเพรสสบายหนุ่มชดโป๊ใส่สบายสาว
ด้วยเนี่ย
นั่น
บริษัทร้อยการเป็นไรพร้อมส่วนผสมของน้ำมะนาวเข้มข้นแท้ๆน้ำตาลที่ฝัง40,000 กว่าใบนะครับนี่
เบาหวานเนี่ยเป็น
100,000ฮะ ครีมบำรุงรักษาผมเสียไอรีทรีทเมนต์สูตรวิตามินอีสำหรับผมทั่วไปสูตรจุดไฟเปิดผมแห้งเสียจากการดัดผลิตภัณฑ์มาตรฐานส่งออก ผลิตภัณฑ์ปีครีมลดความร้อน ISO 9,002จากประเทศอิสราเอล นึกถึงไวน์บาร์ใหม่ๆนึกถึงโอโนโนโอโนโนชุดชั้นใน
เราจะเป็นผู้หญิงเราจะเป็นผู้หญิง
ตะกอนพูดอีกระบอกนะคะ แป้งเย็นตรางูตรางูเย็นสบายลดผดผื่นคัน
อ่า
ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่โฉมใหม่ยาสีฟันที่ คนเป็นล้านบอก
โอ้ยใช่นี่มัน โอ้ยใช่
ดอกบัวคู่ไทยสมุนไพรดอกบัว เป็นเน็ตโปรเป็ดแคน แคนเป็นผู้มอบรางวัลสำหรับคนที่รอดจากตู้ระเบิด
มันโดนกินเป็นประจำ
น้องสัตว์หนองโพความรัก100%มงคลแท้100%แคลเซียมสูงที่หนึ่งในลูกทุ่งเถิดเทิงอวอร์ด
มันโมใช้อาบน้ำเป็นประจำ
ใช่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  ไอศครีมวอลเป็นผู้ว่ารางวัลสำหรับผู้โชคดีทางบ้านผู้โชคดีรอดรับทอง1 บาทและทองในการแจก500,000 บาท
ผสมนมควาย
พร้อมแล้วก่อนป้ายแรกอะไร
เดี๋ยวไอศครีมนี่ และไอศครีมผสมนมควายมีที่ไหนก็มีแต่นมวัว
นั่นน่ะสิเอาอะไรดีก่อนอะไรดีก่อนอะไรดี
หมายแรกครับอะไรดี
โอโนโน่
โอโนโน
โน่นะบอกได้เลยว่ามีกลิ่นนมเอ้ยมีกลิ่นหน้าอกคนด้วย
โอ มีกลิ่นผลไม้ด้วยนะเดี๋ยวนี้เขามีกลิ่น
โอโนโน่นะครับถ้าใครจะใส่วายปลาดีๆต้องถึงโอโนโน่จากประเทศญี่ปุ่นซื้อไอศครีมนะใครจะเป็นต้นตึ้งสร้างสร้าง
จริงๆ จริงๆ แวบ เดี๋ยวไม่เข้าใจ
โอ๊ย
เดี๋ยวไม่เข้าใจ
โอ๊ย
พี่ไผ่อยู่ป้ายนี้ทุกเทปนะฮะ
ซึ่งไม่รู้ว่าใส่บ้านจะอยู่น้ำเพื่อนะ
<laughs> อ้าว
เอาเดี๋ยว ยูนิตี้เปิดเพลงดีมากอะเรื่องโอโนโน่ปั๊บมันแน่นอก
1 2 3 4 5หมายเลขอะไรดี
หนึ่งหนึ่งครับหนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับ
จะโดนเป็นคนแรกเลยหรือเปล่าส่งกำลังใจให้พี่ไผ่ในตู้พร้อมแล้วนะหนึ่งหนึ่ง
1 2 3ยก รอด
ต้องเป็นเอดเป็นเอดเป็นเอดเป็น
<laughs> โต๊ะบอกว่าไปตบกับโต๊ะบอกว่าไปตบกับกูหลังฉากไหม
ไปไหนกันได้เออขอร้องล่ะ
รู้สึกสงสัยอ๋อสงสัยยังไม่ได้ทำไอ้นี่ชัวร์เลยช่างแม่ง กูล็อก อ่ะ
เอาละครับต่อไปนะฮะก็เป็นคนต่อไปก่อนช่างแม่มัน
ช่างแม่มัน เดี๋ยวสงสัยต้องไปต้องเดี๋ยวต้องไปจัดการเรื่องเอฟเฟกต์ตรงนี้อีกแน่เลยเนี่ย เดี๋ยวช่างเลยแล้วกัน
เอาโ
อ่ะเพราะนั้นเอาอ่าน
พี่วินครับพี่วินถ้า sound effect ต่อไปอย่ามานมอย่ามานม
ปิโก โอโอ
โต๊ะอย่ามานมอย่ามานม
<laughs>
เดี๋ยวเราจะมา
โกปิโก้โกปิโก้โกปิโก้
คอมลูก
อ่ะ
แล้วมันของไทยว่าโตเตอาสยามฮะ
โกปิโก้
โกปิโก
โกปิโก้
คอฟฟี่แคนดี้ลูกอมรสกาแฟตาโกปิโก้ถ้าโบโบกีจะเป็นลูกอมรสควายป่าตาโกปิโก้หนึ่งสองสาม
เออ
เดี๋ยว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 อธิบายให้น้องกรฟังก่อน ถ้า
ป้ายนี้นะฮะมี question mark นะฮะสามารถเลือกใครเข้าไปในตู้ได้หนึ่งคน
เป็นอย่างนี้
แต่ข่าวดีก็คือพิธีกรหลักเลือกบ่ได้
เลือกว่าได้ไม่ได้ไม่ได้การหลังเฮ้ยไปรอหลังตู้เว้ย
<laughs> อ้าวเลือกให้คุณเพชรจะเข้ากับใครดีเหลือพี่โอ พี่พายบงบงเติร์ดแล้วก็ตัวเอง
มงเอ้ยมงมง
บงบงเหรออ้าวบงบงเข้าตู้
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยจัดเพลงให้เขาหน่อยดิ แน่นอกแน่นอกแน่นอก โต๊ะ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 แล้วเป็นควายป่าด้วยไอ้ควายป่าไอ้ควายโต๊ะ
เบอร์อะไรดี
โต๊ะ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 ไอ้ไอ้ไอ้ ไม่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 อย่าเพิ่งกินควายป่าฉุบแป้งทอด
เบอร์อะไรดีก่อน เบอร์2เลี้ยงเลยเหรอเลี้ยงเลย
เดินตาตา
รอด
มันรอดแต่บงบงมันรอดได้ไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้โหยังไม่ได้ใจอีกสอง
เออแล้วคุณเพชรก็อย่าเพิ่งดีใจอีก3
เลือกป้ายเลือกป้ายนันทวัฒน์ไปเลย
อ๋อ
ต่อ อะไรดีก่อน ก่อนอะไร ก่อนหายตัวอีกแล้วใช่ไหม ก่อนอยู่ใช่ไหม
ถ้าไม่อยู่ผมเลือกเองครับอร่อยมากครับ
เฮ้ยพิธีกรหลักมันเลือกได้
เอาเหรอ
ก่อนเลือกเลยก่อนเลือกก่อนเลือก
อย่ามันโดอย่ามันโด
ถ้าก่อนไม่เลือกนับ1ถ้าก่อนไม่เลือกนับ2ถ้าก่อนไม่เลือกนับ3พี่ไผ่เลือกแทน
พี่ไปบอกพี่อ้าวว่ามังกรแยกร่างว่ะเพราะนั้นไม่ต้องแล้ว
อ่ะอ้าววลงกรเลือกอีกหนึ่งแผ่นป้ายเอาป้ายไหนดีเอาพี่ไผ่ไปเลย เอาอะไรดี
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเขามา
อะไรนะ
นั่นไง
อะไรนะ
เครื่องดื่มฉลามครับ เครื่องดื่มฉลามเป็นกำลังใจให้คนสู้ชีวิตแต่ถ้าเป็นเครื่องดื่มบำรุงเป็นกำลังใจให้คนทุกชีวิตนะ
ฉลาม <laughs>
มาทุกชีวิต
นั่นไง
ดูหน้าจอกูนะ
ท่านผู้ชมสังเกตได้ รอดูหน้าจออ่านไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ บงบงเฮ้ยวันนี้เราได้เห็นควายป่าเข้าตู้กันวันนี้เหรอ
เอาก่อนเอาก่อน ถ้าเกิดน้องกรเกลียดบงบงจริงเอาให้โดนเลย สังเกตโบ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  โบโบถือสลักไม่เหรอเบอร์อะไร ที่โบโบถือในมืออะสลักไม่ใช่เหรอ
เบอร์หมายเลขอะไรดีก่อน
สามแน่นอนพอหนึ่งสองสามหนึ่ง
รอดอยู่ดีนั่นแหละ
เออ โอ้ยไอ้เหี้ย และ โบโบดีใจไปเถอะอีกป้ายหนึ่ง
ผมมาเป็นแค่ที่คุณเลยเขาเรียกงงงโบโบเขาออกมาสาม
นั้น นั้นบองบองดีใจไปเหอะอีกสอง
อีกป้ายหนึ่งโบอีกหนึ่งป้าย
ใครบอกเมื่อกี้คุณเพชรเขาเลือกบงบงเข้าไป
อันนั้นไม่นับอันนั้นไม่นับ
อันนั้นไม่นับอันนั้นไม่นับ
ก็ได้ไงอีกหนึ่งป้ายบวกอีกหนึ่งป้ายไง
เออ อ๋อ อ้าวอีกหนึ่งแผ่นป้ายครับอะไรดีครับและแขกครับแล้วก็อีกคนนึงที่เข้ามาฮะน้องแกสุมนัส
สวัสดีน้องเกมด้วยครับ
เลิกละคุณ
ใช่ไม่ใช่สุมนัสคำบนะอีกหนึ่งแผ่นป้ายก่อนอะไรดี
อะไรกัน
เลยนะฮะ จันไรเหรอ
จันไร
ล้างจานจันไรนะฮะของวงนะฮะ
จันไร
เดิน
อ๋อถ้าเป็นบงบงจันไรพร้อมส่วนผสมของน้ำมูแท้ๆนะ
ควายป่านะครับ
<laughs> ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยคือฉัน จึงได้จามอยู่ได้ตลอดวัน จนไม่มีเวลาทำงานใครบ่นถึงฉันก็บอกฮัดเชยฮัดเชย พี่โอมีกี่ป้าย
สี่
เอาเบอร์5ไหม
เบอร์สี่
เอาเบอร์5ไหม
ได้เลยหรือว่าสองแบบหนึ่งสองสาม
เอาเบอร์5เถอะ
เบอร์ห้ากราบครับกราบเลยครับเบอร์ห้าครับ
เบอร์สี่ค่ะเบอร์สี่
เบอร์สี่แน่ใจเหรอ
แน่แน่เลย
เน่เน่เน่กองเชียร์เขาเชียร์เบอร์5หมด
น้องๆนะจากโรงเรียนเลยก็ได้เบอร์แล้วได้เชียร์กันเลย
<laughs>
เบอร์ห้านี่เบอร์ห้าเลยไปดึงผู้ชมในห้องส่งหน่อยเดี๋ยวเหงาเดี๋ยวเหงา
เดี๋ยวพี่โอเหงาไหม
ห้าก็ห้า
พี่โอเหงาไหมถ้าพี่โอเหงา
เรามีเพื่อน
เบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้าก็ได้
ขอเชิญคุณครูจากโรงเรียน
<laughs> ตายคุณครูบอกว่าตายตาย
ไม่เชื่อเลยไม่เชื่อเบอร์สี่
พร้อมแล้วคุณครู
เบอร์ 5เมื่อกี้บอกเบอร์5แล้วประหารเลย
ระเบิดไม่แรงคุณครูระเบิดไม่แรงครับคุณครูหนึ่งสองสาม
คุณครูบอกว่ากูไม่กล้ายก
ยกเลยครับคุณครูยกเลยค่ะ
ยกเลย รอด
โอ้ยมา
เลิกแล้วค่ะหนูขอเตะไฟผักไฟผัก
<laughs>
เลิกแล้วค่ะ
ไอ้ไฟป่าขอไล่ไฟป่าก่อนค่ะ
ดูเลิกกับเขาแล้ว เลิกแล้วค่ะ
ไอ้ไฟป่า
ดูเลิกกับเขาแล้ว
ขอไล่ไฟป่าก่อน อ๋อยังหรอกค่ะเอาไฟป่าก่อนค่ะ
คิดยังไง
อ้าวดูเฉลิม
เฉลยแล้วเฉเลยของเรานะฮะ เบอร์ต้องเป็นเบอร์5เราเตะทีมงานกันนะครับ
ใช่และทีมงานคนนั้นก็ชื่อสุวิงามสมนะฮะ อ่ะ คนนี้
ป้ายนี้ปอปลารอเรือสระอะหอหีบรออารอเรือนะฮะ
ประหารครับ อะไร
เอาอะไรดีเนี่ย
เตโต้
เอาตานกนางนวล
เครื่องกวนสแตนเลสสตีลตานกนางนวลนะคะแต่ถ้าเป็นบูต้องไอเครื่องกวนสแตนเลสสตีลตา
แอน
ป่านี่นะไม่ใช่
เดี๋ยวเพื่อความมั่นใจและเพื่อความสะใจของทีมงานเองนะฮะเรานะฮะจะไปที่สไลด์ที่64ก่อน เพราะว่าเราจะไปเปิดแง้มๆกันตรงนั้น <coughs> รายการนี้เริ่มจะไม่ไว้ใจกันเองนะฮะ
เอ้ยไม่ต้องแง้มหรอก ตอนเนี้ยมองเนี่ยไข่สั่นหมดแล้ว
ได้เลย
อ้าวแง้มแง้มแง้ม
เราเริ่มจะไม่ไว้ใจแล้วเนี่ย
แง้มแง้มโอ้โห
เอ้ย
โอ้
บอกแล้วไงไม่เปิดเลย
มี บัว
เน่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 ทีมงานเขาบอกว่ามีบัวใช่ไหมได้1 2 3แวบ
ว้าว
อ้า
ใครอ่ะ
<laughs> เดี๋ยว มีบงบงเหงาไหม เหงาใช่ไหมได้มีบวก
ไอ้ควายป่าตายต้องไม่ตายเดี๋ยวต้องหาหมูป่าหาตามิตรสหายเข้าไปด้วย
เออ
ตายเลยไป
อะไรนะ
มานี่หน่อยอาคารจ๋ามานี่
เนี่ยอยากมองเขาต้องพูดว่าโดนไปโดนไปเลยไปไปไปเข้าตู้เลย
อะไรนะ
เอามันฝรั่งกรอบจาเต้ครับ
โปรเต้ โปรเต
พูดว่า
้ เฮ้ยเฮ้ย
โปเต้นะ
เดี๋ยว
โปเต้กูก็เริ่มจะไม่ไว้ใจกันเอง
นี่ เออกูเริ่มไม่ไว้ใจกันเอง คุณผู้ชมครับ
เฮ้ยถ้าโปเต้เป็นบอมหมูขึ้นมาดิกูเงือบเลยนะ
เออ
โอ้
เอ้ยถ้าอย่างนั้นพี่จะไม่ของแง้มถ้าอย่างนั้นพี่จะไม่ของแง้ม
ไปเลยไม่ต้องแง้มหรอก
เราไปเลย
เดี๋ยวเป็นบอมงูเงิบถ้าเป็นพิธีกรหลักเงิบกว่า
นับถอยหลัง3 2 1
บ้า
สวัสดีจ้าคุณอังคารเปิดกล้องเลย
<laughs>
ทำไมบอโบมันเยอะขนาดนี้
ไปบาย
อันนั้นทำไมบอโบมันเยอะขนาดนี้
พี่ผมไม่มีขอบคุณนะบายบาย
สวัสดีวันอังคารนะสวัสดีวันอังคาร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชาตินี้เราได้เห็นบอมบูโดนสักทีวะ
ช่วยด้วยพูดเป็นหลัก
อาจ๋า
<laughs> นี่อ่านไม่น่าพูดเป็นลางเลย
ฮัลโหลอังคาร
เออนั่นน่ะสิ
พี่ไป เฮ้ยพี่ไปผมมีอะไรจะพูดอ่ะพี่ออกมาก่อนได้ไหม
เอออ้าวเดี๋ยวเฉลยก่อนคอนเนตโต้
เดี๋ยวบอกว่าเหงาอ่ะ
ไม่ต้องเฉลยไม่ต้องเฉลย
พิธีกรหลักอ่ะ
คอนเนตโต้เฮ้ยไม่เอาคอนเนตโต้อันนี้คุณเพชรนะฮะ
ไม่ต้องเฉลย
ฮิวแคร์เดนมาร์กไอ้เติร์ด <coughs> ถึงว่าละเติร์ดเหมาะกับรองเท้า
แต่รองเท้ายังไงลองเป็นรองเท้าที่วีบวก
ใช่ เจเพลสสบายหนุ่มคุณเพชร
ใครติ
เดี๋ยวทีแรกนะพี่ทีแรกนะกะนี่ถามจริงก่อนกะเลือกป้ายนี้อยู่ปะ
ไปกับอากาศแอร์เฟรช
ก่อนกะเลือกป้ายนี้ปะ
คงนั้นครับ
เคยกะเลือกใช่ไหมดีแล้วที่ไม่กะเลือก
เพราะเป็นพิธีกรหลัก
ใช่
น่าจะโอ้ยไม่เอาอ่ะเอาอังคารโอเค
ที่หลังให้กู
เอาเข้าไปเลย
ที่หลัง
ก็
ให้กูอยู่ข้างหน้าบ้าง
เอาไว้ดี
1,800ดิจิตอลบายเวิร์โฟนนี่1,800
น่าจะโดนอ่ะ
อ้าวเฮ้ยแช่งตัวเองเว้ย
แช่งตัวเอง
เฮ้ยนี่เราไม่เคยเห็นแขกรับเชิญคนไหนในรายการแช่งตัวเองมาก่อนนะ
หนึ่งใช่พิธีกรหลักครับ
ต่อโมโม่สูตรดั้งเดิม
คุณเพชรบวก
พิธีกรหลักเขาไม่ให้พิธีกรอ่ะเข้าโดนทุกครั้งเลย
ฮานิตาฟิล์ม บองบอง
อันนี้น่าจะเลือกดีกว่าเพราะว่าเสือมี question mark นะฮะ อ้าวเอ้ย เดี๋ยวเขายังไม่เป็นโซเพราะฉะนั้นต้องเปิดเพลง
<laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรมั้งเลยสีกัปตันพี่โอ อ่ะ ไอรี่ทรีทเมนต์
จอ
ก่อนมีบวก แม่หน้าไม่น่าเลือกนะ เบงเบงพี่โอบวกพี่โอวันนี้ใส่บวก2ใบ
โอ้ย
โอโนโน่เมื่อกี้เปิดแล้วนกนางนวล
ปอไปแล้ว
น้ำมันเพื่อตายยัก
โตไป
<laughs> แหม
อะไรเนี่ย
พี่ไผ่อันนี้ไม่ใช่พี่ไผ่แต่เป็นแม่พี่ไผ่
<laughs> อ๋อคุณแม่บ๊ายบายเด้แล้วคุณแม่บ๊ายบายไหมสวัสดีครับ
โอ้
สไลด์เมื่อกี้เปิดแล้วแป้งเย็นตรางงูพี่ไผ่บวกนะฮะ พร้อมแล้วที่จะประหาร
นี่ทุกคนออกมาก่อนทุกคนออกมายกเว้นกอนกับโบโบกอนกับโบโบไปเช็คตู้เลยว่าตู้เสียหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้เราเช็คตู้กันแล้วตู้ไอ้เบิร์ดเนี่ยรอด จริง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 
หนึ่ง ใช่รอดจริงหนึ่งสองสาม
รอดจริงๆตั้งตั้งตั้ง
ตัว
รอดไปไหน
โอ้หลอกนี่หว่า
รอดนะตอนที่ไหน
ตอนนี้ก็จำเฟซเลย
ประจานไปเลยครับเพราะว่าเราจะแจ้งICT นะฮะข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์นะฮะ ต้อง
ชอบฉันไม่ก่อน
นะฮะ
วันนี้ก่อนไม่รอดเพราะนั้นฟิลิปนะครับ
ก่อนรอดนะครับรอดรอดจะโตก่อนเพื่อนสนิทคนนะฮะ
เรื่องหนึ่งมั่งเลย ไป
ไม่ได้
ดี ไปดี
นะ
รู้ว่าบนตูดนั่นเองนะฮะ แล้วที่จะต่อถึงไปเลยดี
แต่ ไม่ได้อะไรเลยเพราะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะน้องกรมากเลย
ผมหลังไมค์ผมก็มีครับไอศครีมวอลที่เป็น
ไปเลยดีครับไปสนุน
ไม้อะ
LG นะ
วันนี้รายการเราหมดเพียงเท่านี้ลาไปก่อนนะครับติดตามช anel ของสุวิทย์งามสมนะฮะได้ที่
ทาง YouTube นะฮะ Facebook นะฮะ Instagram นะฮะ LINE ไม่ได้เล่นนะครับไม่ต้องทักมานะครับ
ไปเลยดีครับ ไปเลยดี
ของผมนะครับเฟซบุ๊กลุนกรจันแก้วนะฮะอินสตาแกรมนะฮะลุนกร
ไปเลยดี
Official นะฮะสปีกเกอร์ลุนกรจันแก้วนะฮะ
สปีกเกอร์ก็ติดตามผมได้นะสุวิงามสมเหมือนกันนะฮะ
ทวิตเตอร์ก็เล่นไลน์
ไปเลยดีครับไปเลยดี
คือ ไลน์คือลุนกร Official เหมือนกันนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ของโต๊ะก็เช่นกันนะฮะ Facebook อะไรพวกนี้นะฮะก็ติดตามในเฟซของผมเองแล้วกันเจอกันใหม่ต้องขอบคุณยูนิตี้
ไปเลยดีไปเลยดี ไปดีไปไหน
สวัสดีครับ
ไปเลยคุณไปไหนดี